จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนยอดไลค์แฟนเพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มไลค์เพจค่ะ วิธีนี้นะคะก็เหมาะกับทุกคนเลยที่มีแฟนเพจนะคะเป็นของตัวเอง หรือถ้าใครนะคะยังไม่มีแฟนเพจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูนะคะ เพื่อการศึกษาไว้ก่อนได้ค่ะ วิธีนี้นะคะทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ค่ะในการเพิ่มไลค์ ซึ่งในคลิปนะคะอุ้มก็จะสอนค่ะ ว่าเราสามารถหาลิงก์เพจ Facebook ได้จากที่ไหนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็วิธีนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่แอดไลน์ไปหาแอดมินนะคะ แล้วก็ส่งลิงก์ของ Facebook ของเราไปเนี่ย จากนั้นนะคะรอยอดขึ้นได้เลย ส่วนคนไหนนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ at sign pump follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือกสองแบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่สองนะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลย เริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุดสามจุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดสอง พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ สองจุดสอง เค ไลค์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สองจุดสาม เค ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์เพจ จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนยอดไลค์แฟนเพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริง ไม่ได้ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะ หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดีแล้วก็เชื่อถือได้ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ pump follow รายละเอียดนะคะตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ